นี่มาเหตุบางกลุ่มกันบางกลุ่มภาวนาเขาก็มาทานจามตองนะนังอิมหังปตเต ภาวังะวังลุงหากังลุหากังปาริจ,จามิปาริจ,จามีาทาแตภะาพุทธเจา้าทาทพุทธเจ้ทาบูคาขอมอบกายถวายคตาขอมอบกายสวายโตต่อผ้าน้ากาไอ้หน้าไทือาพุทธเจ้าพุทธเจ้าาธรรมาเจ้า พาสังฆาสาวอิมาหังอาจาิิยาอัตตะภาวังตุมหากังปาริจจามิคาแหลภาคูวาอจาิยาพุภาเสดโมทากอนอกกายถวายโก ชาริยาชาลียาจับจำเลินวิปัสสนากรรมฐานานกต่อไปต่นิพพานะนิามันเบันเสัสิกาสิกลานัายากรรมฐานังานังเอหิ คาแตนผู้เจริญนผู้เจริญเพราจงเดกรรมอาตกกรมอาเกผู้่าเ่เปิดกระทำผือแจงเปิ้งมัครภาานิพันต่อไปเดิรานินต่อไปเดิมสาธิตาสายังนรอ 挂羊脑，塞羊脑，挂挂羊 ó 塞羊脑，挂羊脑，揪脑，揪脑，揪 กัจโชหมิอานิโคหมิสุขีอัตานังกาลิฮารามิมในชั้นเขาเจา้านะเขาจะมาถามชั้นเขาเจา้า <c oughs>